สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ เช่นเคยนะ นกจะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นะคะ มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ไปพักกินข้าวมานะคะ <laughs> มาต่อกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ มาดูกันว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้นกเปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ พลังงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการคิดมากนะคะ คิดมากนะคะ อาจจะไม่ได้คุยกับใครเลย ความคิดของคุณคือคุณเก็บเงียบแล้วก็คิดอยู่คนเดียว อาจจะคิดเยอะนะคะ คิดฟุ้งด้วยนะคะ คุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถเป็นไปได้ไหม มันเป็นแค่ความรู้สึกที่แบบวาดฝันเอาเองหรือเปล่า หรือว่ามันสามารถจริงจังได้ มันจับต้องได้ไหมนะคะ หรือเป็นแค่ความฝันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คุณอะพยายามที่จะใช้นะคะ ใช้เหตุใช้ผล ใช้ความคิดมากกว่าความรู้สึกนะคะ หรืออารมณ์นะ ช่วงนี้บอกเลยคิดเยอะนะคะ คิดเยอะในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ กับคนที่คุณคุยด้วยอยู่ณตรงนี้ณตอนนี้นะคะว่ามันสามารถที่จะจริงจังได้ไหม ชัดเจนได้ไหม หรือมันเป็นอะไรแค่ลอยๆนะคะ ขอดูพลังงานของเขานะคะ คนที่ชาวราศีสิงห์คุยด้วยนกก็รู้สึกว่าเขาก็คิดมากนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกเหมือนกัน คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะสูง มีอำนาจในการสั่งการ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คนที่มีอายุเยอะๆก็ได้ มากกว่าคุณก็ได้นะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออก แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาค่อนข้างเลือกเยอะนะคะ คนคนนี้ อืม พลังงานของเขาคือเขาต้องการนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นกรู้สึกว่าเขาต้องการคนที่เหมาะสมกับเขาจริงๆ คนที่คือมีความเป็นคู่ มีความเหมาะสมกันในทุกๆด้าน อาจจะเป็นนิสัยใจคอนะคะ เรื่องของหน้าที่การงาน ความเหมาะสมทางสังคม นกคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะเป็น Emperor กับ The Empress นะคะ คือต้องเป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีหรือมีความเหมาะสมนะคะ ในแบบที่เขาต้องการ หรือว่าเข้ากับเขาได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็คือเนี่ยแหละพลังงานของเขา ทีนี้เรามาดูนะคะว่าชาวราศีสิงห์คุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณก็พิจารณานะคะ คุณกำลังคิดอยู่นะว่า มันสามารถที่จะเติบโตได้ไหม เรา เราสามารถที่จะลงทุนในความสัมพันธ์นี้ได้ไหมนะคะ มัน มันเสี่ยงไหม หรือว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ ในบางท่านคุยกับชาวราศีเมษนะ ชาวราศีพิจิก ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ทหารราชการตำรวจนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในหน่วยงาน สถานที่พยาบาลนะคะ เนี่ย แต่จริงๆแล้วสุดท้ายคุณถามว่าคุณหาคำตอบเจอหรือยัง คุณมี สภาวะอารมณ์ที่ สับสนนะคะ ยังไม่รู้นะคะว่าจะเอายังไงดีนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ คุณแค่กำลังคิดทบทวนอยู่แค่นั้นเองนะคะ คุณก็รู้สึกแบบ ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันนะคะ คุณเหมือนรู้สึกอึดอัดรู้สึก หาทางออกไม่เจอนะ อืม ในบางท่านคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนเนาะ ทีนี้มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ คนคนนี้นกรู้สึกว่าเขาชอบคุณนะคะ ตั้งแต่ แรกเจอเลยนะคะ เขารู้สึกถูกใจคุณ คุณอาจจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ น่าดึงดูดใจนะ เขาพอใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ ถ้าเกิดเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร นกก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณตั้งแต่เขาเห็นรูปของคุณ โปรไฟล์ของคุณแล้วนะคะ อืม ซึ่งตอนนี้ถ้าคุณกับเขานะคะ ไม่ได้คุยกัน นกรู้สึกว่าไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ คุยกันน้อยมาก อาจจะต่างคนต่างเงียบนะคะ เนี่ย ไม่ได้คุยกันเลย ต่างคนต่างคิดนะคะ อยู่ในมุมของตัวเองเนี่ย เอ่อ เขาส่องคุณนะ เขาส่องคุณนะคะ ในบางท่านก็คุยกับคนไกลชาวต่างชาติเนาะ นะ เขาส่องคุณนะคะ แล้ว แล้วเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะ เขาอยากเจอคุณนะ อืม อยากเจอนะคะ แล้วก็เหมือนรอที่จะเจอด้วยนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรไม่เข้าใจกันก็เหมือนแบบอยาก อยากคืนดี อยาก อยากปรับความเข้าใจอย่างเงี้ย เขาส่องคุณให้ความสนใจคุณนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า เขาอยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์ เขาน่าจะนิ่งเงียบจริงๆนะคะ คือตอนนี้เป็น แฮงแมนขึ้นมา เขาอยากจะบอกว่าการที่เขาเงียบนิ่งหายไปนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่คิดถึงคุณหรือว่า เอ่อ ไม่รู้สึกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งที่เขาเป็นก็คือ คิดมากเรื่องของคุณ คิดวนคิดซ้ำด้วยนะคะ เอ่อ ไม่รู้จะเอายังไงดี ถามว่ารู้สึกดีกับคุณไหม รู้สึกดี รู้สึกชอบคุณมากๆนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณคือที่เขาเงียบนิ่งไปเนี่ย เหมือนเขาต้องการ คิดอะไรบางอย่าง ทบทวนอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเขาเงียบนิ่งแต่เขาจับตามองคุณอยู่เสมอๆนะ คนคนนี้ อืม รู้สึกว่าเขาแค่ อยู่ในช่วงของการอยากพักนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือ เขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ หรือเขาอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ในอดีตที่มันแบบ อยู่ๆความสัมพันธ์มันก็พังนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยไม่อยากจะรีบในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเอง หรือว่าอยู่ในช่วงของการอยากพักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มจะเป็นยังไง นกรู้สึกว่าถ้าตอนนี้ไม่ได้คุยกันนะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งพยายามนะคะ หาวิธีการที่จะกลับเข้ามาคุยกับอีกคนหนึ่ง นะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเขาเองนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เขาจะหาวิธีการนะคะ หามุกนะคะ หาไอเดีย ที่จะกลับเข้ามาคุยกับคุณนะคะ จะมาแสดงความ รู้สึกดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการ การพูดที่ดี คำพูดหวานๆอย่างเงี้ย นะ เขาก็จะจะทำแบบนั้นนะคะ แนวโน้มในช่วง สิบห้า วันนี้นะ อืม อาจจะเป็นตัวเขานะคะ ที่จะติดต่อชาวราศีสิงห์มานะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม โอเค ชาวราศีสิงห์นี้มาดูคนโสดกันต่อนะคะ ขอดูคนโสดชาวราศีสิงห์หน่อย ขอดูคนโสดชาวราศีสิงห์ค่ะ ขอดูพลังงานคนโสดหน่อยนะ ขอดูพลังงานคนโสดชาวราศีสิงห์ค่ะ คนโสดชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ โอเค อืม คนโสดพลังงานของคุณนะ จะมีนะคะ คนเข้ามานะ คนเข้ามาชอบคุณนะคะ ถูกใจคุณนะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะไปเจอคนที่คุณรู้สึกชอบนะคะ หรือว่าพึงพอใจก็ได้นะ แต่หนูรู้สึกว่า จะมีคนเก่าๆนะ ชาวราศีสิงห์นะ คนเก่าๆอ่ะจะติดต่อมานะคะ ติดต่อมาว่าชอบคุณในช่วงนี้คุณอาจจะดูมีเสน่ห์ดูดีดูน่าเข้าหาอย่างเงี้ยนะ จะมีคนเก่าๆอ่ะเข้ามานะคะ ติดต่อคุณเข้ามาแล้วก็เหมือนกับว่า อยากจะมาจีบคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย นะ พลังงานนะคะ มาดูนะคะ ก็คนเก่าๆก็อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร หรือว่าชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนก็ได้นะ อืม หรือว่าคุณกับเขาอะมันมีวัยที่แตกต่างกันด้วยนะคะ อืม ทีนี้มาดูนะคะ คนใหม่ๆมีไหมอะ อ่ะขอดูคนเก่าเนี่ยกลับเข้ามาแล้วเป็นยังไงคนโสด กลับเข้ามาแล้วดีไหมอะ แปดเหรียญนะคะ แปดดาบ คนคนนี้นะคะ กลับเข้ามาก็เหมือนเดิมนะ ถ้าอดีตเคยเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์หรือรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงเขาอยู่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ต่อให้ กลับเข้ามานะคะ เขาก็อาจจะอยากจะเป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์นะ รู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ อืม อยากให้เป็นดั่งใจเขาอะค่ะนะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะช้านะคะ แปดเหรียญเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็จะยังเป็นเอ่อ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่นิ่งไม่มั่นคง ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะคะ อาจจะมาก็เพื่อมาแบบ เข้ามาทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็เดี๋ยวก็หายไปอีกอย่างเงี้ยค่ะนะ คนคนนี้นะคะ กลับมาเหมือนเดิมนะ คนเก่านะ ทีนี้มาดูค่ะว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาไหม ชาวราศีสิงห์คนโสดค่ะ คนใหม่มีไหมอ่ะ อืม ยังไม่มีนะคะ สิบห้า วันนี้ยังไม่มีนะ นกรู้สึกว่าเหมือนคุณโฟกัสเรื่องการงานมากกว่านะคะ แล้วคุณยังไม่เปิดใจขนาดนั้น ห้าถ้วยคุณยัง อาจจะยัง เสียใจผิดหวังอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่าคุณยังกลัวความ ผิดหวัง คุณไม่กล้าที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์ใดๆนะคะ คุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ คุณยังโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ อืม คนใหม่ๆเหรอ รู้สึกว่าคุณ คุณโฟกัสในเรื่องของความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็ความมั่นคงของตัวเองมากกว่า คุณอาจจะคิดที่ อยากจะได้บ้าน หรือว่าอยากจะให้งานมันไปได้ด้วยดีนะคะ สำเร็จในเรื่องของการงานอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณ คุณโสด คุณยังคิดถึงอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ที่ยังแบบ มันเป็นสิ่งที่คุณเจ็บปวดผิดหวังอย่างเงี้ย คุณยังไม่ ไม่พร้อมที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้นะ คนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ